โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต สอง บริหารงานโดยนายเสริมชัยเลิศศักดิ์พานิช โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ มีเขตพื้นที่บริการ สอง หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ เก้า และหมู่ที่ สิบ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ มีพื้นที่จำนวน สี่ ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบ ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก ภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนมากเป็นป่าชายเลน และผู้ปกครองนักเรียน ส่วนมากมีอาชีพการประมง บุคลากรภายในสถานศึกษาจำนวน สิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู เจ็ด คน ครูอัตราจ้าง สอง คน บุคลากรทางการศึกษา สาม คน จำนวนนักเรียน เก้าสิบแปด คน ด้านการบริหารวิชาการ โรงเรียนได้มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และได้มีการจัดทำแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พร้อมส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรม ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนได้ดำเนินงานด้านการบริหารงานงบประมาณอย่างโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ โดยทางโรงเรียนได้มีการติดตามการดำเนินงานตามแผน และได้รับการตรวจสอบจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้โรงเรียนได้มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้มีการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมในโรงเรียน สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย และมีระบบดูแลรักษาความปลอดภัย เช่น กล้องวงจรปิด จัดให้มีการบำรุงรักษา ระบบน้ำ ระบบไฟฟ้า และอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้อยู่เสมอ พร้อมมีห้องสุขา ห้า สอ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ สวยงาม ทั้งมีห้องปฏิบัติการ เช่น ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด พร้อมใช้งาน และจัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ